พอๆกับห้าสี่น้องห้าสี่ ก็ดูปลูกต้นไม้ต้นกล้วยจมน้ำหมดแล้วเนี่ย
น้องๆปีห้าสี่เลยเหรอ
น้องๆห้าสี่
ทำไมมันถึงเป็นขนาดนี้ได้
<laughs> ก็ปลาจีนยังโดนหนักเลยเห็นไหม ปลาจีนธรรมดามันเคยท่วมที่ไหนปลาจีนไม่ค่อยท่วมหรอก คืบหนึ่งเนี่ย ที่ลอยคาบอะล่ะเห็นไหมลอยคาบอะ
เออใช่มันลดไปคืบหนึ่งอะนะ
ลงไปคืบหนึ่งฝนไม่ตกนะแล้วอีกอย่างก็ปล่อยน้ำเข้าทุ่งนะ
เออ
เขาปล่อยน้ำเข้าไปที่ ไอ้เข้าทุ่งไป นี่ก็นั่นเลย
ขายยังอ่ะ
เอาละนะ โอ้โหต้องใช้เรือกันอย่างเดียวเลยนะ
เออ
ใช้เรือหมด
บ้านก็เพิ่งจะทำเนี่ยโอ้
เปียก ตรงนั้นมัน
ไม่ไม่ถ้าลงไปอีกอ่ะ
ตรงนั้นมันขั้นหนึ่งไม่ไม่ลึก ตื้น
เขาเรียกค่ะก็เติมบอกให้เลยนะพอแล้ว
ก็เลยเนี่ยใช้ซิลิโคนเสริมทรวงอก อืม ใช้ซิลิโคนก็จะเป็น ก็จะเป็นเหมือนการผ่าตัดเสริมหน้าอกค่ะ
ได้รอไม่ได้เพราะเผื่อจะอาจจะเป็นเดือนนะ
คือมีความรู้สึกว่าเอ๊ะบาเวลาที่เราใส่
น้องๆ
ก็คือต้องไปผ่าตัดเสริมซิลิโคน ทีนี้บางคนบอกคุณหมอค่ะโกยมาให้มาอยู่ตรงข้างหน้า
ลงไปคืบนึงเนี่ยรอยคราบน้ำมันอ่ะ
นะคะสาวๆหลายๆคนเนี่ยมีความรู้สึกว่า
มันมีคราบ ลงไปคืบหนึ่ง
เนื้อตรงนี้มันล้นออกมาเนื้อข้างหลังมันล้นออกมาใส่เสื้อแล้วไม่สวย
นี่โอ้โห
คุณหมอในครั้งหน้าได้
เลอะไปหมด
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะวิธีการแก้
แต่ยังไม่ได้ ดู เดี๋ยวพวกไอ้บางบัวทองมาแจกเข้าพายเรือมาแจกผักถึงข้างใน พวกบางบัวทองก็เห็นน้ำท่วมเอาผักหญ้ามานี่มาเกยถึงบันไดเราก็เอ๊ะใครมาเรียกเอาบ้านนี้ใครอยู่มั่งเอาผักมาแจก ไปพายหน้าแล้วไปพายด้านหลังกลับมาแฝง <laughs> ก็มีคนอยู่ วัด เกิดปั๊บง่าย เนี่ยลงไปหน่อย
ลองไหมลองไหม ลองไหม ลองไหมเนี่ย ให้มันดอกรั้วเนี่ยมันดอกรั้วแบบนี้ อะไรต้นแล้ว
ไปพายมาล่ะ อ๋อ
หลายคน
ตรง